พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้
ไม่สารไปต่อ
เดี๋ยวร้อนๆครับ
เออมีสารพิษเด้ เนี่ยพอปัดมัน
เนี่ยข้าวปุ้นชิดเส้นน้ำปลาจังหน่อย โอ้ยเดี๋ยวร้อนๆครับเนี่ย
ครับ
เอาเบอร์มา
อันนี้มกจ้า มาหน่อยมามึงเขาลุกมา
นี่
มากินพร้อมหน้าพร้อมตากันมันจะมีสมองเราก็ศึกษากันมึง
แกง
แบบไหน
แม่ปี เพียง บ่ายโมงบ่ายสองนี่ครับนี่บ่ายโมงกว่านี่ ดึก จบแซ่บนี่ โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด
งานไปมันเอาตะลิง
เฉียดเฉียด
แหงน้ำ
เดี๋ยวกันเสียง เดี๋ยวลำโพง เอามาอย่าง มากินบ้านไหม
โอ้โหมึงบางไหมเจ้ะ
โอ้ไงเบียร์ยันได้ถอดเสื้อใส่เลย
มันฮ้อนครับ
มัน
ฮ้อน เอาไปนะ
กุลสตรีไทยไหม สุดยอดแต่ว่านางพับเพียบกินเขาคงจะคว่ำแต่ว่า ลูกไผ่ไหมไปปั่นลูกไผ่ไหมแท้ เอากันครับยี่ไปจะย่านรถไป อิลิ ลวกมากอะสิเป็น
ซิมเบิ้งเดือนน่ะ
เขาเตรียมแล้วยังไง
ตาได้ยังเมีย
สมทับปุ่ม
มันสมเลยเป็นบ่นี่
พอดี
บ่
ผสมเลยสมพอดี สมบ้านเฮาเนี่ย กว่าคันกินเยอะ
เนี่ย
กินแล้ว
ผักเกษตรอีกบ่นี่
กินเบิ้งอาหารบ้านบ้าน เนี่ยอุดรก็เจ้า นี่ได้ยากกัน
ดีกันวะ ตาแหล่รุ่นไปโรงพยาบาลงานผมมาคุ้มอยู่
โว้ย
นี่
มันบอกว่ายังไปครับ
นี่
จองไว้นะ
มาแม่ละแม่เจ้า
โอ้ยแม่อิ่มไปแห้งแล้วเนาะ
มาไหมนะ อีสานบ้านเฮาครับเนี่ย
แม่กิน สวยๆนี่แม่
สายขาดมันอยู่ทั้งรถไปขนาดกับไม่
น้ำพุงข่อยเป็นตัวนั่นน่ะ
ลำโพงจังไดลำโพงหนู
โอ้
ไม่ไม่กินของลูกมา ใส่
จะมาลงจากรถบัสมาใหม่ให้ครับ
น้ำพุงหนูบ่นะ
เนาะ
เอามา4,000เอามา4,000น่ะ
ปีนาครับ
มา
ปีนางานเต็มปีเลยอย่ายันจะบ่ได้เล็กพอ
เพื่อนเลยเออ
ตามงานตอนตัวเบิดเจียงตับนั่นน่ะ
เออ
นี่ถึงนี่ไปเรากับไทยเนาะ
ปีนานี่บ่มีมือว่างเลยค่ะ
เออ
บอลยึดอันกี่คาน
คุ้มเจ้าของมันอยู่ฮอดปีหน้าก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ยอยู่จะได้ก็อยู่จะตุ้ยจะสบายเป็นล้างสังหรณ์ไหล
นั่น เห็นบ่
อยู่แข็งแรงที่ดีใจ
มันมามันกินเขา มันกินเขาลงมาแล้ว กินแล้วห้ามตด อ๋อน้ำมันพุ่นหนึ่งของใต้ก่อน
อันนี้เป็นหยังบ้ากินข้าวหลายคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮากินอยู่ในองค์กรเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีคนออกมากินน้ำเด้อพี่น้องครับ
ตัวแรกตัวแรก
เฮาอยู่น้ำกัน
บ่มีผู้เป็นจักคนแต่ว่ามีแต่องค์กรเดียว
ครับ ปลอดภัยครับพี่น้องครับ
เอา แต่ก็ว่าเอาแป้งออกจากชิ่งนั่นก็ได้
นั่งไงวะ ไอ้บัวกับเนี่ย
งั้นผู้ใดหนึ่งเขา
น้ำมัน
คือแข็ง
ผงโม่ใส่
น้ำมัน
แม่ก็อยู่พากันหนึ่งเขาใส่วันนี้
พ่อใหญ่บอกมาจูฟื้น มันผัดทรายเลย
ตายเลยแม่ เนี่ยมึง ขั้วอยู่ตั้งคุณมั้ย
จะต่ำสัว
ไป
อืมครับเนี่ย
เดี๋ยว
มั่ว
เบิ่งใส่กันด้วยนี่ แต่ว่าคือวันพี่กับน้องกัน
แต่จังว่าบ่กินกันอยู่
หลายคนทำมาเยอะเบอร์ไปหาหมอไป แล้วว่าดีขึ้นแล้วครับเราไปหามาแล้ว
ไปค่ะแต่ว่าแห่งบ่ คือหมอเขาเจ้ากับกล้ากลัวๆค่ะเพราะว่ามัน สถานการณ์แบบนี้เนาะ
หันพอเป่าโตแล้ว
เท่ากับ
มีเก็บแน่ว่าเก็บแน่สิเดี๋ยวเบอร์มีปกติแน่บัตร
คือมันปกติเลยค่ะ
อืม
ปกติเลยแต่ว่า ยามมื้อคืนมันสิขึ้นมา
อืม
มันสิขึ้นมาแล้วมันสิมา ขดอยู่รอบหูหั่น แต่ว่ายามมื้อเว้นนี่ปกติทุกอย่าง
ของ
แต่กี้ปวดนึกว่าเป็นฝีพุ่นน่ะ ตอนนี้มันบ่แม่นฝีบาด ไปใช่ไหม
หาที่พัก
ที่แรกนึกว่ามันฝีเว้ากันก็ได้
สายชาร์จมันอยู่รถบัสดิเวอร์
แม่นบ่
อืม
บ่เห็นหนูไปซอกแล้ว ไม่ก็บ่เห็น แต่ว่าไม่นี่จื้อได้ไว้เอาไว้รถตู้
มันน้ำมันเห็นแล้ว
รถพระ
ไปหาสายชาร์จน้ำเหล้าไหมสมมติเห็นแต่อยู่ร้านเลย เดี๋ยวเราเห็นสายชาร์จเห็นไหม
บ่ คิดว่าต้องอยู่รถตู้น้ำกัน
มา
เพราะว่าตู้ลำโพงมันบ่ได้เอาลงจากรถบาดจะเทียมเนี่ย
อะไร
แต่ว่า
มันน้ำมันเห็นแล้ว
ไม่น่ะอยู่รถตู้อยู่ดีนี่
เห็นอย่าง
โอ้ยอีกจักติวกันนะคือเสียบเนี่ย เนี่ย
นั่งตอบหมอบตอบขา
ดูเหรอตามเอา
โอ้ย เผ็ดเป็นยังวะ แซ่บ
นั่ง
ขัดได้ขัดตมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
สมเป็นดาราดังเนาะ กินน้ำให้พูดเอามาให้
ฮะ
สมเป็นดาราดังอยู่กินน้ำให้ผัวมาให้
เนาะ
โอ้ มีคนตามมาให้ดิมัน
ทุกคนตามมาให้อย่างดี
เชแม่ให้แม่ปีตำบัวสู้กิน
เออ
ตำสายบัวนี่จังจีเลยแม่ปีเราเห็ด
แม่นอยู่
ตำใส่บัวกุ้งสดป่ะ
แม่นตำรับก็ต้องหู
ตำแต่ สายบัวก็ได้
อย่าหาแนวปากแนวเว้ามาว่าให้หลายจังว่าไง
เห็นไหม
เนาะ
ตำสายบัวเนี่ย แซ่บ
คันบ่ได้เว้าคันบ่ได้ให้ได้จมให้นี่ คือสิกินบ่แซ่บเนาะเขา
ไอ้
น่ะ
ไอ้ตัว แต่ละมื้อนี่คันบ่ได้ให้ข่อยนอนบ่หลับแม่นบ่ เออ
ตัว จะหายต้านหายต้าน ยิ่งหลาย
กับเพิ่นฮักแล้วเพิ่นจังเบา
เพิ่นหักตัวจังสำเร็จ
ในความเกษตรนะมันต้องแทรดนะบ้านเฮานี่เนาะ เดี๋ยวนี่
เนี่ย
โหดโหดยาวๆติ
รักกะทิน้อยครับวัดที่รถ
ต้องแม่นลูกอีสานพันธุ์แท้เนี่ย
แม่น
ยำน้ำแข็งพร้อม
เอาในพวก ตำหมูมกเขียด คุณรอด ไปจังตัว อย่าไปดอก มาไปหากินไหม มันบก
ไปปล่อยไข่มดแดงฟ้ากับแซ่บแซ่บ
โอ้ยจังว่ากัน ไม่ไปเรื่องเราเงี้ยมัน โอ้ถังคุณไปแล้วซื้อมา200ให้บนแดง
เนี่ยใช่
เล่าให้เราเทละคูทั้ง คูปูนนี่เหรอ
โอ้
โอ้สุดยอดครับพี่น้องมามามา
ตั้งปั๊บก็ได้ปั๊บเผ็ดเผ็ดเผ็ดแทบ
แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บก็ซื้อ สมผักกามกับนี่
ผักกุมผักกุม
ประกำละคุมประกำละถ้าทำยังหนอกเขาโดน
บ่
กุมผักกาม
เลาะอำเภอประจักษ์ตีกันเนี่ย โว้ยเอาปักกันนี่ไปขายนี่ข้าวเดียว ตารางนี่ พัน
ปีสมัน
สุดยอด
เอามือนี่พูดสิออกก่อน ให้ไพ่
หัดยางมันก็ท่านนี่ละ หัดตรง
มาได้ก็เวอร์
ผู้ใดสิออกก่อนให้ไพ่
ลงทางไงวะ
หืม
ลงทางไง
จะทำเอาให้น้องเก่งใจมู่หลาย
ลงอยู่หรือลงไป
ลงอยู่
บ่อย่างนี้เพชรคาแล้ว
เรียกกระซัง
พันยกก็คือบ่
หักโยกซื้อ
เดี๋ยวรอคำใหญ่เป็นตะยานเด้อ
เห็นบ่อเป็ดมันกิน
กินแบบไหน
กินอยู่ปากกัน <laughs> ก็กี่ออกกล่องกิน
เขาเจ้าเอิ้นว่าเลี้ยงเม็ดเลี้ยงเม็ด ภาษาชาวบ้านเขาเจ้าเอิ้นว่า กินเลี้ยงเม็ด
กินในเบิดมือคือเป็ดนั่นล่ะ
กินไปใส่ซองขึ้นหน่อยๆ
ออกข้างหลังออกข้างหลัง
ใส่
ออกส่วนนี้
ที่บ่ใส่ในเสีย
บ่ฮ้อน
เออ
ฮ้อนฮ้อน
ถ้าอยากจะใส่แน่นตัว ถ้าน้องไผ่เบิ่งสิบ่อยากอายเขาสิ
เปิดเอาอีดีห้าคายเป็นเหตุการณ์เป็นมาอีดีเฮ็ดจังได๋แบบเว้าเรียนเว้าหัวเว้ายิกเว้าหยอกกันห้าคายได้กันอีดีสองคนนี้เฮ็ดได
ก็ดีใจน้ำเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้สมหวัง
อย่าว่าทำว่า
ไอ้ที่ผูกแขนมือนึงนี่ แต่ยายตัวกับยายเป็นยันได้กัน
คือเว้าล่ะค่ะ
โอ้ยอย่าหาบอก
ความหัก
มันอยู่ในความใกล้ชิดเด้
เป็นไปบ่ได้ดอก
ความสุขความปรารถนาดีถ้าเขาเหลียวเห็น ว่าแกหัก แล้วก็เหลียวเห็น ความหวังดีในตัวของแกหรือว่าจังใดก็ตามอาจจะได้กัน
แม่เราบ่ได้
ที่แรกก็หยอกกันทั้งทีละ
แต่เหลียวเบิ่งอีนั่นมันเป็นเล็กน้อยอยู่ อาจสิคิดว่าท่านได้เป็น
ว่าเป็นโควิดซะเว้ย
คือว่า
นั่นพอตรงที่เขาได้แล้วก็
นี่ถ้าผู้หักผู้หอมได้เลย
สอบยายตุ้ย
บ่มีผู้ว่าเด้ ว่าจะสมหวังในความรัก
เงินมาได้ก็สิให้พ่อเอาดอก แต่ว่าเขาก็สิให้ตักมียึดดอก
นั่น
เอาเขามาอยู่พี่ เขาเลยมาเลี้ยงผู้เฒ่าย่าเฒ่า ก็สิให้เป็นผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรน้อนแจ้งความได้เดี๋ยว เพราะว่าเจ้าของบริหารบ่ไหวแล้วเริ่มจะบ่ไหวแล้ว
ตั้งแต่บริหารหูอยู่ของบ่ไหวเลยมา
ตายซะเพียงไง
เหยียบโบกแขวมึงเด้
ที่ได้บริหารเลยนะ
คันเว่ามวนๆน้ำเหรอ จับข้อหัวมุดน้ำลงนี่ใจกระหม่องเด้
ไงเคยตีคนบ่
เริ่มแล้ว
คือว่าอยู่บ้านคือว่าเป็นนักเลง
ว่าง
มาทีแรก
เล่ง
เป็นนักเลงคนเด้
นักเล่ง เล่งอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าหางบ่ตีจักเดียวไม่แต่เล่ง
โอ้ นักเลงนักเลงว่าเป็นนักเลง
โอตี
เอามาที่แรกเด้มาสมัคร แม่ก็ฝากไว้เบิ่งในเด้อนะน้อยๆจากเรียกอย่างนี้นี่พะนะพะนะ แมงมาท่วง
ว่ากันบ่กันบ่ได้ชื่อใหญ่ดอก
จังซั่นบ่ได้สายยานี่นะ
ผ่านการครอบครูมาจากมาจากเจียแล้ว หนุมานก็มี มีเบิดเนี่ย ของขลังต่างๆนานาสาริกาลิ้นท้อง
แม่มาฝากไว้แม่อยู่บ้านน้อยๆนักเรียนอย่างนี้นี่พะนะ เมื่อเปิดวงอะนะ มึงเอาไว้เด้อหัวหน้าพะนะ
ฟันบ่เข่าเด้เนี่ย
เขายังฟัน
มันฟันหลุยเหรอมันตำก็มีดเนาะเอาฟันไหนเจ๋งยุเฟีย
คือว่าซั่นนั่นนะ
โอ้มีเขาอยู่สูงกว่า
มามีดอยู่สูงกว่าหลุยปิ๊ดบัดเดียว
โอ้ย
เผ็ดกับหูจักวันเผ็ดกับเศร้าอีกตัว
ความมักความหักนะมันอยู่ในความไก่คิดนู่นสินะ
<laughs>
ที่แรกก็บ่ได้คิดว่าสิมักกันเนาะที่แรกว่าสิบ่ได้มักกันดอก เอาไปมาไปนี่มันเห็นใจกันเด้
ตั้งแต่อ้ายแต่ไส้กับบ่เอิ้นกินเขาวบัดเขาว่าจำโสสิทุ่มเป็นหมื่น คิดว่าจังใด เท่าใดก็ได้เบิดตนเบิดโตความหัก มันจะบ่ว่ากันดอก
ไอ้ไส้เอาไว้ที่หลัง
ขอให้มันเป็นความสมบูรณ์แบบ
ไอ้ไส้เอาไว้ที่หลัง นี่เขากิน
ขั้นหักเขาแหละสมหวังก็ดีใจน้ำขั้นเหมาะขั้นนั้นแหละผิดหวังกะแม่นเฮาคือเก่าได้ปลอบใจ เฮาก็ได้อ่อยเอาประลมเอาคือเก่าขอบว่าหักน้อง
อันสู้กันอยู่นี่ว่าเพื่อได้สัวก้อนกันเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้สี่คนนี่มันลุ้นกันเด้อ ซ้ำแข่งซ้ำแข่งหากันยิงเขาแล้วมั้ยเนาะ สู้กันไปน้ำพร้อม
ข่อยว่าผู้ที่สิออกสุดท้าย
คือว่า
แม่ยายตุย
ไม่สิบ่ยอมแพ้ไผละมื้อนี้ไป
ฮะ
อ้าว ประกาศโตออกมาแล้วตัว มันผู้แทนกันต้องเขาวินแมนบ่ต้องได้ชนะเลือกตั้งแมนบ่
ต้องเข้าเส้นไส้
กินข้าวเบิดกองนี่อย่ามาไกลฉันเด้อ เพราะว่า ล่มที่ท่านจะผวนกลับมานั่นโหยหวนซะเหลือเกิน
แกนปันหินอยู่นี่
อันไหน
เดี๋ยวกินข้าวเสียสิพาไปเยี่ยมชมไงบ้านไงเป็นตาย่านหลังจากที่ป้าอยู่ดุนถล่มแล้ว ตอนนี้พอตุ้งเฮ็ดฮอดไสแล้ว
เรื่องหอล่อลัก
ไงเป็นอย่างที่นอนก่อนกับยายตุยเท่านั้นเนาะผัวกับเมียวะ
โอ้ยยายสวัสดิ์คันมาผัวกับเมียกับแม่ยายตัวผมแล้วสิเป็นผัว
อือ
แม่ยายตัวผมแล้วสิเป็นผัว
ตัววางให้
แม่ยายตัวคือผู้ชายก่อนเนาะ
ตัวว่าเราเป็นผู้หญิงเลยนะ
อุ้ยเป็นแม่ยิ่งแต่ในน้ำซื่อๆแต่ว่าร่างกายแล้วบึกบึนกำย่ำจ้ะ
จะนั่งกับนั่งกุลสตรีเนาะ
เอ้ย
เบิ่งแต่สีรถบัวขาวสองอ่ะ
ไอ้ตุยออกแล้วครับคนแรกครับ
แมงนางงาม
แม่ละงาม
อยู่บ้านอีหลาเอิ้นแมงนางงาม
หนามันยังแมงงามก็ยังแม่ละงามนี่แหละว่าที่แม่นที่เนาะบุตรว่า
นางงามเขาเอิ้น
หนางอปันเจียวว่าที่ บ่ให้นาบันนั้น แม่ละงาม
จังจีส่วนขึ้นบาดเดียวอยู่หน้าอยู่รอบ้าน
บ่ปากบ่เว้า ตายแม่ละงามบ่ติ
ส่วนขึ้นบาดเดียว
มันก็บ่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะทำไมเนี่ย
ครบหน่อยป้ามาคือกันแท้
ตัวเหมือนหากินกับบ่มี
พี่น้อง
สาธุอิ่มแล้ว
อ้าวออกเป็นรายที่สอง
ไอ้ที่สองออกแล้วครับ
จ้าถูก
มึง
เช่นเดียว
ที่ออกแล้วนั่น ฮะ
ออกแล้วค่ะ
ยอมแพ้แล้ววะ
ยอมแพ้แล้ว
โอ้ สรุปว่า รักษาแชมป์ในที่เขา
ไงก็ยังเป็นไงบ้างยังทำมันละ
ระวังมันจะบินเขาหูมันจะเป็นที่ได้เวอร์ ระวัง ระวังแมงวันเด้อพี่น้องนานี่นาผมม่วงสุก ผู้ไม่รู้ไม่นานเป็นเด็กๆเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็คือกัน มันจะเป็น
สุดยอดครับหมอบก็มาลอยแห่งนี้บริยานเลย
แซ่บครับแซ่บ
ต้องเขาละจริง
ที่หนึ่งก็เป็นที่หนึ่งอยู่ว่ายังคำละ
ๆบ่มีใครลมได้
ไม่ไฟลมได้ดอก
ต้องเอาปองนี้ดิ
แต่มันง่วงมันค่อยมันถือขาถิ่มป่ะ
เอาคือวางสั่น
เอากินเท่าไรกับบ่ใหญ่บ่พี่เลยต้นเพี้ยนที่คน
โอ้โห
เจ้าของก็ตายก่อนแหละเพี้ยนตึง
เขากับว่าทีมเด้อ เขาสิสตาร์ไป เห็นบอก
เอาโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเมืองบันเย่บิยานคลิปนี้ปรบมือเย่บิยานครับรักษาแชมป์มาคือเขาครับ สุดยอด
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
นี่
สุดยอดใช่ปะ
สุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พร้อมกระดิ่งครับ
ยกให้ยกให้